อันนี้ก็เป็น Mothra and Rodan งานทางเลือกเหมือนกันนะครับผม ก็คือของก๊อปนั่นแหละครับ <laughs> พามโอ้โหนี่เลยครับ นี่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง YAK JEEW ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดลก็อตซิลล่านะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ YAK JEEW ได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมไซ AKA YAK JEEW นะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่วง YAK JEEW รีวิวนะครับผม วันนี้ผมก็จะต่อจาก2คลิปที่แล้วเลยนะที่ผมได้รีวิวเจ้าเมกากอซิล่ากับคิงคองไปนะผมเป็นงานทางเลือกอันนี้ก็เป็น Mothra and Rodan งานทางเลือกเหมือนกันนะครับผม ก็คือ ของก๊อปนั่นแหละครับ <laughs> โอเคมันเป็นงานจีนนะครับผมเป็นงานจีนนะทำไมผมถึงเรียกมันว่างานทางเลือกที่จริงก็ไม่ใช่แค่ผมหรอกครับที่เรียกว่างานทางเลือกนะคนอื่นเขาก็เรียกกันก็คือมันเป็นของทางเลือกสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับผมมีงบน้อยนั่นเองแบบว่าไม่ได้มีเงินเยอะแบบหลายหมื่นนะครับที่จะได้ซื้อของเล่นมาสะสมอะไรอย่างนี้ ไอตัวงานจีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเพราะว่าราคามันถูกมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยของแท้นะจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะราคาล่าสุดเท่าที่ดูนะ 3,500 แต่ตัวเนี้ย งานก๊อปก็คือราคาจะอยู่ที่ตัวนี้700นะเนี่ยกล่องเนี่ยแค่700เท่านั้นเองนะครับก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเหมือนกันนะครับผมโอเค หลายคนสงสัยเฮ้ย YAK JEEW คุณซื้องานก๊อปคุณทำไมถึงกล้าซื้อไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอผมก็จะพูดแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับถึงเรื่องข้อกฎหมายนะว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับการที่เราซื้อของก๊อปนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับผมเราสามารถซื้อได้นะครับไม่ผิดกฎหมายตราบใดที่เรายังซื้อของนะครับที่เป็นของก๊อปเนี่ยเราซื้อภายในนะก็คือซื้อในไทยนี่แหละอย่างผมตอนนี้ผมอยู่ไทยก็คือซื้อได้แค่ในไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็ซื้อมาแล้วเนี่ย เก็บไว้ส่วนตัวนะครับผมเก็บไว้ส่วนตัวเลย เก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ดูเองนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่ามันจะผิดต่อเมื่อเราซื้อมาแล้วเอาไปขายให้คนอื่นแบบนี้ผิดนะครับแล้วก็ นำเข้านะนำเข้าก็ผิดครับนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาที่ไทยอะไรอย่างนี้แบบนี้ก็ผิดครับ แล้วก็นำออกก็ผิดเหมือนกันครับผิดทั้งนำเข้านำออกเลยนะ แต่ว่าซื้อในไทยเนี่ยเก็บไว้ส่วนตัวดูเล่นๆที่บ้านนะครับไม่ผิดกฎหมายนะทุกคนสามารถซื้อได้ ก็อย่างที่บอกมันเป็นงานทางเลือกก็คือคุณต้องเลือกนะครับผมคุณต้องเลือกว่า มีตังก็ซื้อของแท้นะครับงบน้อยก็แต่แบบอยากเก็บอยากสะสมอะไรอย่างนี้ก็งานจีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมโอเคพูดเยอะแล้วมาดูตัวกล่องกัน ตัวกล่องนะหน้าตาอย่างนี้นะตัวกล่อง จะสังเกตว่ามันจะไม่มีโลโก้นะครับผมนะสังเกตง่ายๆเลยนะงานก๊อปนะครับผมงานก๊อปกับงานแท้ ไม่มีโลโก้นะครับผมงานก๊อปจะไม่มีโลโก้ส่วนงานแท้ก็มีโลโก้ชัดเจนนะครับ สภาพกล่องมันก็จะ บุบบุบเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าไปทับกับอะไรมานะ มันคงมาเป็นลังๆละมั้ง อ่ะ ตัวกล่องก็ตัวงาน artwork เนี่ยก็ทำออกมาได้สวยนะ ก็คือแบบ ทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำเหมือนของจริงเป๊ะเลย โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ มาเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย ชึบ หนึ่งสองสาม พามพามโอ้โห นี่เลยครับ นี่ เฮ้ย พอใช้ได้นะ ดูสีดูอะไรดิ มา เดี๋ยวเราแกะออกจากแพ็คกันเลยนะครับ นี่ เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ ไม่แย่นะ ไม่แย่เลย ไม่แย่เลย อ่ะ ดูเจ้า Mothra ก่อนก็แล้วกัน ในกล่องจะมีมาให้2ตัวเนาะ มี Mothra และลาดอน อ้าว ขาหลุด <laughs> แกะมาขาหลุด สุดจัด แล้วมันขาไหนวะครับเนี่ย อ๋อ ขานี้ ขานี้
Okay.
เนี่ยแหละหน้างานจีนนะ ใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ใส่ได้อยู่ นี่ อ๋อ มันเป็นแค่เดือยนะ อ่ะ นี่ก็คือ หน้าตาของเจ้า Mothra นะ แต่จริงๆ มันไม่ได้ชื่อ Mothra มันชื่อโมซูรานะ Mothra เนี่ยจะเป็นตัวหนอน จะเป็นร่างหนอน คนญี่ปุ่นจะเรียกว่า Mothra แต่พอมันกลายร่างเป็นผีเสื้อแล้วเนี่ย มันจะชื่อโมซูรานะครับผม แต่ฝรั่งเขาเรียกแค่ Mothra ไง เนี่ยดูกล่องดิเห็นไหมกล่องก็เขียน Mothra and Rodan ฝรั่งเขาจะออกเสียงว่าโรแดนนะ แต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเสียงว่าลาดอนนะครับ ก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างไปนะ อย่างก็อดซิลล่าเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเขาก็ไม่ได้พูดว่าก็อดซิลล่านะ เขาจะพูดว่าโกจิระนะครับผม โกจิระ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยก็พูดก็อดซิลล่านะ ส่วนเราคนไทยก็แล้วแต่เลยนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยสามารถออกเสียงนะสำเนียงได้เกือบทุกประเทศทั่วโลกเลยนะครับ เราจะออกเสียงว่าก็อดซิลล่าหรือออกเสียงว่าโกจิระก็ได้นะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่มีสระเยอะมาก แล้วก็สามารถเปล่งเสียงได้หลากหลายนะครับผม อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของคนไทยนะ อ่ะ เรามาดูตัวโมเดลกันต่อ การลงสีเนี่ยโห ตัวปีกก็ทำมาได้สุดยอดเลยนะ สวยเลยแหละ โคตรสวยเลย ก็แบบ700 บาทอะครับ ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว ดูดิ แต่ตัวมันเล็กมากเลยนะ เนี่ย ดูดิ ตัวมันเล็กมากเลย ก็แบบมีความเป็นแมลงนะ ดูใกล้ๆ อุ๊ยเขาลงสีมาสวยนะ ลูกตาสีฟ้าๆนะ ดูดิ เห็นปะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ใช้ได้เลย นี่สวยเลยนะครับ โอ้แต่ปีกโคตรสวยเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะสีไม่ค่อยเนียนนะเห็นปะ ตรงเนี้ย มันจะแบบว่า มีขรุขระนิดหน่อยนะครับผมแต่ โดยรวมก็ สวยนะเนี่ยดูดิ โคตรสวย นี่ อ่ะสำหรับ Mothra เอ๊ะโมซูราก็ ประมาณนี้นะครับผมเป็นผีเสื้อน้อยๆนะบินเท่ๆนะครับผมบินสวยๆ อ่ะต่อไปเรามาดูเจ้า ราดอนกันบ้างนะครับนี่โอ้โหราดอนปีกโคตรใหญ่ <laughs> ปีกกว้างมากดูดิเกือบหลุดเฟรมอ่ะ อันนี้เฟรม9:16นะ ดูดิปีกโคตรกว้าง การลงสีก็โอเคนะสีแบบ น้ำตาลออกม่วงๆนะคล้ายๆสีมังคุดนะ คล้ายๆสีเปลือกมังคุด ประมาณนี้ ดูด้านนี้กันบ้าง ผมจำไม่ได้ว่างานแท้มันสีเป็นไงนะแต่เท่าที่จำได้ก็มันก็คล้ายๆแบบนี้แหละ นะครับ ตัวไม่ใหญ่มาก จำไม่ได้ว่าสเกลเท่าไหร่แต่ว่าส่วนสูงเนี่ยอันเนี้ย น่าจะประมาณ10 เซนนะ10 เซน ถึง15อะไรเงี้ยแต่ปีกอ่ะปีกน่าจะประมาณ30นะ ความกว้างเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย ประมาณ30 เซน ก็ถ้าเทียบกับ Mothra เห็นปะ ลาดอนปีกใหญ่กว่าเยอะครับ เดี๋ยวดูมาดูจุดขยับของ เจ้า Mothra กันบ้างเมื่อกี้ลืมให้ดูก็จุดขยับก็มีตรงปีกนะ เนี่ย แต่แบบข้อต่อมันค่อนข้างบอบบางนะเพราะว่าแบบ ไอตัวเดือยมันเล็กมากเลยครับ เนี่ยขยับได้เล็กน้อยนะแต่ที่จริงผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเอามาเล่นอยู่แล้วไงคือซื้อมาก็ วางตั้งโชว์ไว้นิ่งๆนะวางไว้นิ่งๆสวยๆงั้นแหละไม่ค่อยแบบ เอามาขยับอะไรมาก เรามาดูจุดขยับตรงขาบ้างนะ อ่ะ ขาก็เนี่ยคล้ายๆขาตั๊กแตนนะ ขยับได้เล็กน้อยครับสองข้างเลย เนี่ยพวกขาขยับได้หมดเลยที่จริงอ่ะมันขยับได้หมดนะครับ เนี่ยประมาณนี้จุดขยับก็ไม่เยอะมากนะมันแบบ มันเน้นตั้งโชว์มากกว่าอะไรเงี้ย อ่ะ ต่อไป โรแดนนะครับโรแดนหรือลาดอนนะ มาดูปีกก่อนเลย อ๋อปีกก็มีจุดขยับนะ กระพือปีกได้เล็กน้อยครับ โอ้จุดขยับค่อนข้างบอบบางนะเมื่อกี้จับดูก็แบบรู้สึกหลวมๆนะ อ่ะ นิดนึงนะนิดนึงขยับได้นิดนึง ที่จริงอาจจะขยับได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมแบบไม่ค่อยกล้าขยับไงกลัวมันหักไม่ใช่อะไร ส่วนคอก็หมุนได้รอบนึงนะส่วนคอส่วนหัวเนี่ย หมุนได้รอบนึงอย่างนี้ แล้วก็ส่วนปากดูส่วนปากกันหน่อย ส่วนปากขยับไม่ได้ครับ มันไม่มีข้อต่อนะ อ่ะส่วนปากก็ขยับไม่ได้นะมันไม่มีข้อต่อก็เป็นอย่างนี้เลยส่วนปาก นะส่วนหัว detail ก็พอใช้ได้ครับ การลงสีลูกตามาได้โอเคนะดูดิ นี่งานจีนนะครับเนี่ย ลงสีลูกตามาสวยเลยแหละ นะ ใช้ได้เลย ก็มันก็คุ้มค่ากับ ราคาที่เขาขายเนาะ700เนาะ ขาก็ ขยับได้ครับนี่ เอาหลุด ขาหลุดไปแล้วครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่าไปขยับมันเยอะนะเอาชิบหายใส่ไม่ได้ ฮัลโหลเอาใส่ได้แล้วอ่ะอย่าไปขยับมันเยอะนะสำหรับงานทางเลือกนะงานจีนอะไรเงี้ยก็ซื้อมาตั้งโชว์สวยๆพอนะครับผมไม่ต้องไป ขยับอะไรมันเยอะนะไม่ต้องไปจับมันบ่อยนะซื้อมาแล้วก็จัดท่าเท่ๆแล้วก็เอาเข้าตู้ได้เลยนะครับไม่ต้องไป เล่นกับมันเยอะ ไม่งั้นมันก็จะพังเร็วนะครับ แต่ไม่ใช่แค่งานก๊อปนะ งานแท้ก็เช่นกันครับถ้าเราไปขยับมันเยอะๆเนี่ยมันก็ มีสิทธิ์ที่จะข้อต่อหลวมหรือว่าหักได้นะครับมันก็จะ ไม่แข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะเรามาดู ส่วนของ Action Base กันบ้างนะตัวฐานเนี่ย ว่าเขาให้อะไรมาบ้างให้มา2อัน อันนี้อันนี้แล้วก็อุ๊ย มีนิกอันนึง แล้วก็ไหนวะ บางอันก็หลุดออกมานะ แล้วก็อันนี้เขาแปะเทปไว้อะ ก็มีตรงนี้ด้วยชิ้นอะไรวะ อ่ะชิ้นนี้ ชิ้นเล็กๆเลยนะ อ่ะมีคู่มือป่าวะ คู่มือไม่มีครับไม่มีคู่มือนะ ไม่เหมือนตัว King Kong กับ Mecha Godzilla นะมีคู่มือมาให้อ่ะมาดูตัวฐานกัน นี่คือฐาน มีมาให้2ชิ้นด้วยกันแล้วก็ต้องประกอบนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวจับโมเดล ก็เนี่ยมีนี้มาให้เสียบเข้าไปได้เลย ประมาณนี้ครับผม มันเป็นตัวจับแบบเนี้ยตัวก้ามปูแบบเนี้ยผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะจับโมเดลได้แน่นแค่ไหนนะมันไม่เหมือนพวก ที่เป็นสปริงอะถ้าเป็นสปริงมันจะจับตัวโมเดลได้แน่นขึ้นกว่านี้นะ อันนี้ก็อีกฐานหนึ่ง แล้วไอ้ชิ้นที่เขาให้มาเพิ่มนี่คืออะไรวะ เป็นเศษๆอะ อ่ะฐานก็จะมี2แบบ มีแบบที่เป็นก้ามปูแบบนี้ แล้วก็เป็นก้ามปูเหมือนกันแต่ว่ามีชิ้นนี้มาให้นะ ชิ้นเนี้ย อันนี้ก็ชิ้นเล็กๆเอาไว้ใส่กับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามา เอาโมเดล ลองใส่ดูนะไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่า มันเนี่ย มันไม่ใช่ตัวหนีบไง งานแท้เป็นฐานแบบไหนอะ ใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าตัวฐานเนี่ยมันเป็นกิ๊บหนีบหรือว่าเป็นก้ามปูธรรมดาแบบนี้นะ เดี๋ยวลองใส่โรแดนดูสิเฮ้ยโรแดนใส่ได้ แต่เหมือนจะไม่ค่อยแน่นเลย อ่ะประมาณนี้นะ ก็ห้อยๆไว้อย่างนี้ นะครับผมโรแดนแล้วก็กำลังบินแล้ว นะครับแล้วก็ส่วน Mothra น่าจะใส่กับอันนี้นะ ลองใส่ดูดิ น่าจะไปทางนี้มากกว่า Mothra อ่ะอู้หลุดไปละ ใส่งี้ก็มันเหมือนเอาไปวางไว้เฉยๆอ่ะก็พยายามแบบ เอาหลุด เห็นแล้วงานจีนก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะข้อดีคือมันถูกไงแต่ข้อเสียคือแบบมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่งานแท้ก็ไม่รู้ว่าเขาทำตัวฐานออกมายังไงนะ ก็วางไว้อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับ Mothra นะก็ดูแปลกๆนิดนึงนะ ก็แบบเนี่ยอยู่บน action base ก็จะแบบลอยๆไปอย่างเงี้ย แต่ดูไกลๆก็สวยดีแหละอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เซตคู่นะระหว่าง Mothra กับ Radon นะครับผมก็จะประมาณนี้2ตัวนะในกล่องจะมี2ตัวก็เดี๋ยวไปเอาเข้าตู้กันเลยครับโอเคครับผมก็เอาตัว figure เนี่ยไว้ชั้นล่างกันแล้วกันนะครับผมนี่ก็เอาไว้ชั้นนี้เพราะว่าชั้นบนเนี่ยมันเต็มแล้วไม่มีพื้นที่วางแล้วนะครับผมก็เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมนี่ก็แบบเอ้ยพออยู่ก็อดซิลล่าก็เท่เหมือนกันนะดูดิว้าเป็นไง ก็ผมก็จะพูดอีกครั้งนะครับว่าการที่เราซื้อของจีนหรือของก๊อปเนี่ยเราสามารถซื้อได้นะครับผมไม่ผิดกฎหมายนะครับตราบใดที่เราซื้อมาเก็บไว้ส่วนตัวนะเก็บไว้ที่บ้านนะครับผมไม่ได้เอาไป ขายให้ใครนะครับผมก็เรามีสิทธิ์ที่จะซื้อได้นะก็เป็นงานทางเลือกครับผมแต่ว่าถ้าใครซีเรียสว่าแบบ ฉันจะต้องซื้องานแท้เท่านั้นหรือแบบซีเรียสเรื่องแบรนด์หรือว่าเรื่องแบบสีหรือจุดขยับอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีตังก็ซื้องานแท้ได้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าใครงบน้อยเนี่ยแบบไม่ค่อยมีตังนะก็ซื้องานจีนได้ครับก็ไม่ผิดอะไรนะครับผมไม่ผิดกฎหมายด้วยนะถ้าก็คุณทุกคนมีสิทธิ์จะเลือกซื้อประมาณนี้ครับผมวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเจ้าโรแดนกับเจ้า Mothra ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง YAK JEEW ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจซื้อโมเดลก็อตซิลล่านะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ YAK JEEW ได้เลยนะครับ